พี่น้องจุดละเด้อธูปปู่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ถึงนี้อาจารย์ให้ตัวนี้เด้อผู้ใดกดแชร์คลิปนี้ถึงรางวัลที่หนึ่ง สองสี่สองสี่ศูนย์รวยเฮ้ย สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันตอนนี้เวลาก็ตีหนึ่งห้าสิบแปดวันที่ยี่สิบเก้า กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี วันนี้ที่ถูกฟังโขงนะครับสองงวดติดงวดที่แล้วนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกเข้าสามตัวเก้าห้าแปด สามตัวตรงทั้งบนทั้งล่างไม่ต้องตัวไม่ต้องกลับนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเข้าเจ็ดสี่ตรงๆไม่ต้องกลับตัวเม็ดเดียวด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่ได้เห็นได้โชคนะอาจารย์ก็มาลงให้อยู่ YouTube อาจารย์ก็ลงให้อยู่วันนี้นะครับพรุ่งนี้จะวันสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็เลยเข้ามาขอปู่มาจุดธูปวันนี้จะจุดธูปปู่งวดหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วงนี้บารมีอาจารย์กลับมาแล้วถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นเลยว่าหลังจากที่อาจารย์กลับกับภูทับเบิกยังไม่เท่าไหร่หลังจากที่ป่วยอาจารย์นี่หายป่วยไม่ป่วยไปสองปีแล้ว ก็มาป่วยอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ก็โพสต์ Facebook เลยว่าถ้าป่วยอย่างนี้ปู่ส่งสัญญาณหรือเปล่าเพราะว่าป่วย ครั้งล่าสุดก็คือปีหกหกที่อาจารย์ดังแปดเก้างวดหลังป่วยนะจำได้ไหมอ่าทีนี้ ปุ๊บวันศุกร์ที่ยี่สิบหกเมื่อกี้ใครได้ดูบ้างในเพจใน Facebook ใครเล่น Facebook ลาวพัฒนาอาจารย์ให้เก้าห้าแปด ห้าแปดกับหกเก้าออกเก้าห้าแปด หกเก้า ถูกทั้งสามตัวสี่ตัวสองตัวบนล่างคือมีพี่คนหนึ่งอยู่สวีเดน หมดหนี้เป็นหนี้อยู่หกแสนไปทำงานอยู่เก้าปีไม่ได้กลับบ้านหน้าแม่ก็ไม่ได้เจอครอบครัวลูกเต้าอะไรไม่ได้เจอเพราะเป็นหนี้ อาจารย์ให้เก้าห้าแปดไปแกถูกทั้งบนทั้งล่างปุ๊บหมดหนี้เลยครับเงินหกแสนในวันเดียวปีนี้แกจะกลับแล้ววันนี้แกถูกอีกพันหนึ่งก็ยินดีด้วยวันนี้อาจารย์ก็ให้เจ็ดสี่โอ้โหดังมากเลยคนดูสองล้านมาคักเจ็ดหากับเจ็ดสี่ออกเจ็ดสี่พี่น้องเอ้ยบนออกเจ็ดสองเขารูดเจ็ดเด้งบนล่างคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่าเป็นวันดีพลังกลับมาแสดงให้เห็นว่าบารมีอาจารย์เริ่มกลับมาแล้วที่บารมีกลับมานี่น้ำปู่เล่นน้ำอีกแล้วแล้ววันนี้มาขอปู่สำหรับรัฐบาลไทยแล้ววันนั้น เลขจะออกทั้งลาวพัฒนา ทั้งรัฐบาลไทยเพราะว่าวันพุธที่หนึ่งตุลานี่ ไทยปุ๊บละลาวต่อนะครับอืม ผมสิแก้บ่นคูณสามเลยผมมีน้ำมาบ่นปูอยู่แต่ว่าผมบ่นในใจแล้วอันคูณสามผมนะอ่าผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้นี่หมดแล้วไอ้พวก ขัดดวงออกหมดแล้วเหลือแต่พวกเราปูกันเลยภาคออกมาเนาะเออคนขัดดวงออกไปแล้วพี่น้องไม่เหลือแต่พวกเข้าแล้ววันนี้ยังมีคนกล้ามาเม้นอาจารย์อีกนะว่าพวกแม่นหลังออก เออนะครับเจ้าบ่เห็นก็คือบ่เห็นว่าแม่นข่อยแม่นหลังออกดอกพี่น้องเจ้าบ่เห็น นะครับจะไปว่าแม่นหลังองค์หลังออกอะไรเลยนะครับคุณไม่เห็นก็คือไม่เห็นนั่นแหละเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้แม่นหลังออกดอก บางคนมาด่าอาจารย์ว่าแม่นหลังออกคืออยากบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์น๊อตตี้ไม่เคยแม่นหลังออกถูกก็บอกว่าถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับอาจารย์ไม่ได้ตอแหลนะไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มแจกฟรีอยู่แล้วนะครับให้ด้วยใจนี่เห็นไหมเนี่ยจริงๆผมนอนอยู่บ้านขากล้วยห่างเบื้องหนังเล่นเกมเบื้องบ่อนอยู่พุ่นเอเวอร์ตันกับเตเนี่ย นอนเบื้องบ่อนอยู่พุ่นก็ได้เป็นหยังคือต้องมานี่ฝนกับตกหัวก็แล้วตากฝนยุ่งกับกัดนี่ยังกับมาบ่หลับบ่นอนมาทำเพื่อ เอฟ ซี ครับจริงๆไม่ต้องทำก็ได้เพราะชีวิตก็สบายดีอยู่แล้วนะครับแต่นี่เพราะทำเพราะว่ารักเขาด้วยใจเพราะหลงรักพวกเขาไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังอยู่ที่ยังกดไลค์กดแชร์ที่ยังคอมเมนต์ที่ยังดูนะครับ คนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้นะครับอืม เนาะเห็นบอกคือยังเล่านี่แหละสามตัวเลยพี่น้องนี่แหละคนศรัทธาละได้ไปนะครับอ่ะมื้อนี้อาจารย์กติจุดธูปปู่เนาะแล้วก็สิมาบ่นปู่เพราะแบตสิเหมือนเบ้าที่เบ้าเร็วๆแม่นหยังนี่พี่น้องแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ฮู้ที่ไทยได้ซับซ้ำใดเนาศาสตร์กะจักเอามาบ่บุ อ่ะ เฮาไปเบิ่ง แนวทาง หนึ่ง ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์น๊อตตี้ให้ไปที่สองซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีสองซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีสอง สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสาม สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสามมากคักสองสี่กับสองหก สองสี่กับสองหก สามโตสองสี่ศูนย์ สองสี่สาม สองสี่ศูนย์ สองสี่สามมื้อนี้สิจุดธูปว่าธูปสิขึ้นมาว่าธูปง่วงก้อนก็ตรงกันนี่แต่ว่าบ่ได้เฮาพี่น้องผมมักเก้าสี่เนาะกับเก้าศูนย์ออกหกสี่กลับหัวหางเอ้ยงวดนี้ปูบ่เอาต้องกลับพอแล้วเอาเอาคือลาวนี่แหมปูเอาคือลาวมันที่ยี่สิบหกกันยายนแหม ทั้งล่างทั้งบนทั้งสามตัวทั้งสี่ตัว จบลูกแก้บนคูณสาม มือนั่นก็ขอทั้งลาวทั้งไทยเลยแก้บนคูณสามเลยปูเด้อ เนี่ยมื้อนี้ก็มีแต่ดอกกุหลาบมาพี่น้องเพราะว่าผลไม้ขั้นมาอยู่ได้ดอกกุหลาบนี่สั่งจากเชียงรายเป็นหยังก็ต้องสั่งจากเหนือเพราะงวดนี้ผมต้องมาเหนือต้องการเหนือก็เลยสั่งดอกกุหลาบจากเหนือเพิ่งมาถึงมื้อเช้านี่ไปเอาอยู่บขสกะวางให้ปูแล้วก็สิถวายเลยแล้วก็เดี๋ยวผลไม้ตามมาแล้วปูเด้ออ่ะเดี๋ยวเตรียมธูปจุดก่อนพี่น้อง มัน จืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเออยุงกะกัด เอา ให้เลยเด้อโค้งสุดท้ายหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดพลาดไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถือสามตัวในงวดที่จะถึงนี้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสวดก่อน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์สิจุดเลยไม่ยังดอกย่าน เฮ้ยหาหมองปักแหม่มันชื่นเนี่ยน่ะอืม แมนแมนแมน เพราะว่าเดี๋ยวชื่นเดี๋ยวปักบ่ได้อีก ปูเอ้ยให้ตรงกันเด้อนี่ พี่น้องเว้าเร็วมาอย่างได้แบตสิเหมือดบ่ได้ซาดมานึกว่ามันมีแบต บ่ได้เฮ็ด YouTube นะช่วงนี้ เฮ็ดแต่เกิบบูด <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ เดี๋ยวนะครับหาที่รองให้น้องไทเกอร์หาที่รองก่อนนะครับ ที่สั่งดอกกุหลาบจากเหนือเพราะผมต้องการมาเหนือ เดี๋ยวเดี๋ยวมุกนี่เลยเฮา <laughs> อ่ะพี่น้องจุดละเด้อธูปปู่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ถึงนี้อาจารย์ให้ตัวนี้เด้อ เดี๋ยวขั้นในจุดพี่น้องเอา
ไว้ใส่
เอาไว้ใช้ก็ได้แล้วแต่ เอาธูปหน่อยไหมเนี่ยขั้นในจุดธูปบอกเล่าอยู่ แบตกับซีเมิร์ด เอาเอาเอาเป็นซูมมาเลย มีมีมี
ไปจวด
เออ <laughs> ได้ยินเสียงว่าพี่น้อง อ่ะแล้วแล้วปักน้ำเลยอย่าให้เปียกเด้อ เออเออยุงกัดหู ขนาดนั้น นี่ยังขึ้นล่าเนาะถูกไหม
ชื่นเลย
ชื่นครับ ถือสักเทือนเนี่ยปูเอ้ย คือเล่านี่แม่เนาะเอาคือเล่ามันสุกนะแม่เอาแบบ สองสองตัวทั้งสามตัวทั้งสี่ตัวแม่
คันออกสามตัวแฮมเบอร์เกอร์เลี่ยน
ก่อยแก้บนคูณสามเลยปู
แฮมเบอร์เกอร์เลี่ยนด้านปตทนะครับวนมาว่าต้องนะ
บอเขาต้องมาเหนือ ไอเอา
เอามีแต่ซื้อ
ไอ้ทีแรกเองคันออกคันออกสามตัว เทิงบนเทิงล่างคือเอาคันออกคือเล่าวันที่ยี่สิบหกอ่ะไอ้แลนแล้วปอดท่อหน้ามนต์มาให้เบิ่ง กูบอกอีหลี อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนดิจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนดิจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนดิจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโภปิโยนะคะขันริตังนะมะสุยมาจิ อ่ะสาธุปูเอ้ยที่เฮ็ดจังซี่มันหยังเด้พี่น้องบ่แม่นนั่นปูลงเด้ไล่ยุง อืมคนนี่ว่าปูลงบ่แม่นไล่ยุงพี่น้องไล่ยุง ปูเอ้ยมื้อนี้ลูกอาจารย์น๊อตตี้เข้ามากราบขอพรปูในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนซึ่งเป็นวันดีของลูกมื้อนี้ก่อนอื่นต้องสาธุขอบคุณหวยลาวพัฒนาฟังโขงสองทุ่มครึ่งสองงวดติดวันที่ยี่สิบหกกันยายนวันศุกร์วันกี้ออกทั้งสามตัวทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างทั้งสี่ตัวออกเก้าห้าแปดหกเก้าถึงเหมือนเลยและมื้อนี้วันจันทร์นี่ ที่ยี่สิบเก้านี่ก็ถือคือกันปูมือบ้านเนี่ยออกเจ็ดสี่ตัวเม็ดเดียวเลยก็ขอบคุณปูสองงวดติดคนที่ศรัทธาศรัทธาเท่านั้นจึงได้เห็นบ่พ่อคนที่เขาคิดบ่ดีกับเขาเขาออกไปเมื่อแล้ว เสนียดอีหยังเขาออกไปเมื่อเท่ากับกลับมาถือปูเสนียดในที่นี้บ่แม่นคนที่เขาบ่ได้ซื้อเลขนะหมายถึงคนที่เขามาด่าเวลาบ่ถือนั่นแหละคือเสนียดของผมปู คนที่เขาหักเขาบ่ด่าเขาบ่ได้ซื้อนะเขาอาจจะบ่คันมีดวงบางคนอาจจะมีดวงอยู่มีบุญอยู่บุญมีแต่กำบังเห็นอยู่แคบไว้บ่ได้ซื้อมือใดซื้อบ่เข้าก็มีอันนี้คือถ้าเขาก็ยังให้กำลังใจอยู่นั่นคือคนที่ศรัทธาเด้อปูอ่าฟังดูแต่คนที่บ่ศรัทธาที่เป็นเสนียดก็คือพวกที่มันมาด่าเฮาเหมือนเยอะจังสันสี่บักน็อตจังสันจังสี่บ่แม่นเลยนั่นแหละคือเสนียดปูคนที่เขาบ่ด่าเนี่ยคือคนที่เขาหักเฮาแต่กับพิสูจน์เห็นว่าเล่านี่ขนาดช่วงก่อนหน้านี้มันกะเข้าแน่บ่เข้าแน่บ่ค่อยเข้าแต่พอเข้าสามตัวคนเบิ่งเป็นสองล้านคนกดไลค์สามสี่หมื่นคนคอมเมนต์สองสามพันแปลว่าเขาก็ยังนำอยู่แปลว่าเขาน่ะฮักเฮาแล้วก็ลูกหัวก็ไข่หัวก็เศร้าป่วยไข่นักเลยแลกไปแล้วลูกจำได้ว่าไข่เทื่อสุดท้ายกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นกับแปดงวดเก้างวดติดกับช่วงนี้ล่ะปูช่วงตุลาช่วงอย่างนี้แหละที่ปูเล่นน้ำที่คนมาหลายๆฝนตกห้ำๆสีเข้าหน้าหนาวนี่แหละอ่ะบัดนี้ถึงเวลาถึงเลิกแล้วบ่ครบขวบแล้วบ่ปูสิจัดให้แม่นบ่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขของลูกมีอยู่สี่คู่ใบแดงซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสองซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสอง สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสาม สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสามมักคักสองสี่กับสองหกมักคักสองสี่กับสองหกสามตัวสองสี่ศูนย์ สองสี่สาม สองสี่ศูนย์ สองสี่สามเม็ดเดียวก็คือสองสี่กับสองหก สองสี่สไปให้ปูมาลางก่อนในงวดที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเลขที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นอยากให้ได้คือเล่าวันที่ยี่สิบหกนะเช่นล่างสองสี่บนสองสี่ศูนย์เอาถึงสองตัวล่างสามตัวบนสี่ตัวเลยนะปูเห็นวิ่นกันอย่างนั้นนะปูจัดให้ลุงในเด้อให้มาตรงๆในเด้อธูปนี่กระจุดแล้วลูกอยากให้ขึ้นมาเบิ้งให้แน่ว่าเป็นตัวใดมันมีแววบ่เลขของลูกแต่ลูกกับมันจะอยู่มือนั่นก็มีทั้งไทยทั้งลาวลูกสิแก้บนผลไม้นี่ลูกก็สั่งแล้วลูกคูณสองไปแล้วอันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบลูกก็เพิ่นมาก่อนแล้วดอกกุหลาบนี่มาจากเชียงรายมาจากเหนือเพราะเราต้องการมาเหนือมาอย่างเหนือมาจากเหนือเฮาต้องเหนือปูงวดนี้เด้อปูเวทเด้อองค์ยาวนี้จันทาเด้อบอกปูเด้อขอพรพร้อมกันเลยหาสำเร็จงวดนี้ลูกก็จะนำผลไม้ก็ย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสี่เก้าดอกที่ถวายปูองค์ดำอีกคูณสามเลยหาสำเร็จคูณสามเลยคูณสองอันนั้นของลาวเมื่อนั้นคูณสามเลยมีทั้งลาวทั้งทั้งไทยเด้อปูเด้อเด้อปูเวทเด้อยาเด้อแล้วก็แก้บนที่ลูกว่าก็สิใส่กระโปรงแดงมาล่ำให้ปูปีนกกไม้นี่จักน้อยๆเนาะปูเนาะนั่นแหละพ่อให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นในหัวท่าอันนี้คือเขาสองตัวลูกก็จีเฮ็ดซ้ำนี่แต่ถ้าเขาสามตัวแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างทั้งคือคือเล่ามือนั่นคือเล่านี่มันไม่ไปออกคือเล่าได้แห่ออกเลขสองสี่กับสองสี่ศูนย์เท่านี้ลูกก็สิไปแล่นตะปอดท่อน้ำมนกลับมาหอดสมเด็จ อืมบ่กล้าว่าใส่กระโปรงแล่นวะ <laughs> ย่านปูเฮ็ดอ่ะเอาซะนั่นล่ะปูเออแลนตะดามนปตทนามนมาฮอด สำนักเลยเด้อปูเด้อเมตตาลูกไงเด้อ ให้มาเด้ออ่ะแล้วรอเบิ่งถูกเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ยังติดตามที่ยังรับชมที่ยังศรัทธาและรัก เลขตัวแรกมายัง เลขตัวแรกคือเลขเจ็ดพี่น้องเอ้ยอ๋อเปียกมอนยอดบัดนี้ อืม เลขเจ็ดพี่น้องนี่เห็นว่าน้ำยังถ่วมอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง น้ำยังถ่วมอยู่ไม่ได้เว้าเล่นนี่นี่ว่าจะงงตีสองตอนนี้ บ่หลับบ่นอนนี่อาจารย์นี่กะพาทีมงานนี่ล่ะมาเอาหมู่มานำอยู่พี่น้องเป็นห่วง พี่น้องเป็นห่วงเห็นอาจารย์มาผู้เดียวก็เลยเอาหมู่มานำกะตอนแรกคือมาผู้เดียวแหละแต่มื้อนั้นมาฮอดเจ้าไผผิวปากใส่ก็เลยย่านเลย <laughs> ปู่เจ้าผิวปากใส่ข่อยเฮ็ดหยัง เจ้าสิ ถือเหล้าเลยว่ามื้อนั้นหลังจากผิวปากไม่เกิด เออปูผิวปากเออถือเหล้าเลยสี่ตัว บัดที่นี่ปูเอ้ยให้ไทยน้ำเด้อมื้อนั้นเอาทั้งไทยทั้งลาวเด้อ ไทยนี่สองสี่ลางบนสองสี่ศูนย์จังสี่ก็ได้เด้อปูกรีด ลาวมื้อนั้นก็เข้าอีกลาวมื้อนั้นก็หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเออ หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าเรื่องสี่ก็ได้เด้อปูเด้อลาว วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงขวบแล้วเด้นี่แหละสองศูนย์สองจำได้ว่าเก้อ นี่แหละงวดนี่แหละสองศูนย์สอง จำได้วะสองศูนย์สองช่วงนี้เด้หนึ่งตุลานี่ พี่เต้นอยู่นี่คือหกสี่นี่แหละช่วงนี้แหละ ต้องย้อนไปเบิ้งปีหกหก เออ
สองศูนย์สอง
เดี๋ยวนะผมขอเบิ้งก่อนมาสองปีที่แล้วมันออกอย่างช่วงนี้ละที่เลขไอ้เขาเบิ้งกัน
เอาเพจผมมันคือเบิ่งความทรงจำบ่ได้วะ
เดี๋ยวไอ้ไปเบิ้ง
มันเบิ่งได้แต่ในเฟซบ่
เบิ้งได้เด้ หนึ่งตุลาหกหกออกอย่างเบิ้งกันเด้อพี่น้อง สองศูนย์สองจำได้ไปนี่
อืม
งวดนี้ไอ้ก็ให้สองที่สองศูนย์สอง ที่เขาดังเลยเป็นงวดที่ที่เจ็ดละมั้งสองศูนย์สองเอ้ยโมเมนที่เจ็ด ที่ที่หก ที่หกละหกสี่งวดต่อไปเป็นที่เจ็ด อ่า เฮ้ยที่เจ็ดงวดนี้งวดที่เจ็ดสองศูนย์สองแล้วก็หกสี่เป็นงวดที่แปดงวดที่เก้าเขาหลุดอ่าอ่านี่นี่สองศูนย์สอง สองศูนย์สองนี่แหละปูอองสี่ก็ได้สัน ล่างสองสี่บน สี่ศูนย์สองกันสี่ก็ได้อืมเอาองสี่ก็ได้ปู เอาองสี่เลยหรือจะเอาสองสี่ศูนย์สองสี่จังสี่ก็ได้ปูง่ายดี เรียนมาตนามนเนี่ยอันแต่งตัวกระเทยอันแก้บนอันนี้อันนี้นิดหน่อยอันนี้นิดหน่อยให้ปูหัวซื้อให้ปูเวียนลมดีแล้วหลักๆคือแลนมาปูเอาอยู่แล้วเบิ่งทรง เนาะตัวแรกมาเจ็ดแล้วไอ้ขึ้นว่าเจ็ดสองศูนย์ถูกขึ้นเจ็ดสองศูนย์ซื้อไอ้นี่
มาเลยพร้อมวิ่ง
อืม นะครับขอบคุณทุกคนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถ้าสงสารอาจารย์ก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับเนาะเพราะว่าดึกแค่นี้ก็มาทำให้นะก็ผม หลงรักพวกคุณไปแล้วนะครับ ผมว่าอาจารย์ไหนก็ไม่สู้อาจารย์น็อตหรอกเรื่องความจริงใจจริงคนอื่นนะจะไม่ยังจะถือว่าถือกรีดอย่างเดียวตัวแต่คนแม่นหลังออก ซุ่มพี่ปอบนะ <laughs> แม่นหลังออกแก้เลข เก็บแต่เงินอยู่หั่นล่ะอาจารย์นี่ให้ฟรียังถือด่าอยู่คนก็ด่าคือหมาแหละว่าจังสั่นจังสีด่ากับว่าเป็นหยังทุกมือนี่สบายเลยพี่น้องด่าผมกับบอก รำคาญพี่น้องเออจังสีด่าอย่างเป็นบ้าเลยซุ่มมาด่าคนเนี่ยเออเนี่ยขนาดอัดคลิปอยู่นี่ก็ยังด่าคือเก่าเลยเนี่ยเอาปูขอพรเอากันหน่อยอยากว่าอย่างเราจะปีใหม่แล้วจะนี่แหละช่วงนี้คือเก่งสุดแล้วสำหรับที่สำนักเรานะครับเนาะปูเอ้ยเอา มามาอาจารย์มาด้วยความมั่นใจได้มื้อนี้เพราะว่าอาจารย์ก็เล่ามันเขาเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคล อาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกอะไรนะครับและอาจารย์ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกหรือมันจะหลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเอาสาธุพี่น้องเดี๋ยวเขาถ่ายไปเบิ่งธูปตอนธูปขึ้นอีกเทียนึงจังไรก็กระทืบไล่แห้งๆกันนะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่พี่น้อง ป่าว่าแม่นออกเหมือนเราบ่ นี่น้ำมันหล่นพี่น้องฝนตกน้ำมันหล่นป่าผมก็ลอยออก
ยังบ่แล้วมันไปเบิดแล้วบ่
ยังอยู่แต่ว่าหน่อย มันลอยออกแล้วจังออกไปกระตุยแล้วเนาะพี่น้องแต่นั้นไม่ได้ตั้งใจออกเลย น้องธูปปู่ขึ้นแล้วกระเทิงสีแตกพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้องว่าเป็นตัวใด เนี่ย พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเด้อเอาเอาเอาเห็นตัวใดเนาะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ เห็นบ่ มือไล่สดเด้ นี่พี่น้องเห็นตัวใดอาจารย์เห็นเจ็ดเด้มันตอนบ่ขั้นแยกอ่ะตัวที่สองนี่แปดตัวสุดท้ายคือสองแปลว่างวดนี้มีสองพี่น้อง อาจจะบ่ตรงกันแต่ว่ากับมีสองแปลว่าเจ็ดบวกนี่ก็ปุ๊บนี่แปลว่ามีสองพี่น้องเจ็ดแปดสองเด้อธูปปู่เด้อพี่น้องผู้ใดเห็นตัวใดก็วิเคราะห์เบิ่งเด้อเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นรูปให้เนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยชัด ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งถือสามตัวในงวดที่จะถึงนี้เนาะก็ตามนี้เด้อขอให้มีความสุขขอบคุณที่ยังศรัทธาหลังจากอาจารย์เศร้าไข่ปูทรงสัญญาณแล้วเล่าก็ถึงมาคักแล้ว มื้อนั้นอาจารย์จะแก้บนคูณสามตามสัจจาวาจาเด้อปูให้ปูเป็นพยานให้ลูกศิษย์ เอฟ ซี เป็นพยานสาธุเด้อปูเด้ออ่ะผู้ใดกดแชร์คลิปนี้ถึงรางวัลที่หนึ่งสองสี่สองสี่ศูนย์รวยเฮ้ย